สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวนะครับ เนี่ยครับ ที่เห็นทั้งหมดนี่ครับ เห็นทั้งหมดเลยครับ คนที่เกี่ยวมื้อนี้นะครับ เกี่ยวมื้อนี้เลย มื้อสุดท้ายนะ เกี่ยวมื้อคืนหมดคืน ยามเว็นมาเกี่ยวอีกครับ สิเอาให้แล้วมื้อนี้เลย ท่งนี้ครับ ท่งนี้เพิ่นบอกว่า 18 ไร่ครับ เกี่ยวยามคืนบ่ถนัด แล้วมาเกี่ยวยามมื้อเว็น เพราะยามคืนมันมืดครับ เดี๋ยวข้าวมันหล่นมันหยังไป เพิ่นเก็บบ่ได้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ ตามมาเลย สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้สิพามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวนะครับ รถเกี่ยวข้าว เพิ่นกำลังเกี่ยวอยู่นี่ครับนี่ โอ้ นี่แหละชาวนาเฮา รถเกี่ยวข้าวครับ ข้าวล้มพี่น้อง ข้าวล้ม เนี่ยครับ ข้าวล้มเกี่ยวแบบนี้แหละ โอ้ ข้าวล้มครับ แต่น้ำแห้งหมดแล้วพี่น้อง น้ำแห้งหมดแล้ว งานนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่มาดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ นี่ นี่ครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ โอ้ นี่ครับ ข้าวล้มยังเกี่ยวได้เลยพี่น้อง ขนาดข้าวล้มยังเกี่ยวได้เลย สุดยอดมากๆ เลยครับ วิวัฒนาการทางการเกี่ยวข้าวสมัยใหม่ ใส่รถเกี่ยวอย่างเดียว ใส่รถเกี่ยวอย่างเดียว อาทิตย์เดียวแล้วปั๊บเลยครับ แต่ละหมู่บ้าน ช่วงนี้รถเกี่ยวเฮ็ดงานหนัก เกี่ยวเทิงกลางคืน เกี่ยวเทิงกลางวัน โอเค งานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง งานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ นี่แล้วครับพี่น้อง น้ำเหลือส่ำนี้แหละครับ น้ำท่วมหลายๆ แถว พิกัดอยู่ที่อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้อง พี่น้อง มาเจอปลาคอน ปลาคอน ปลาคอนครับ น้ำบกหมด ปลา น้ำหมดเลยครับ แต่ว่าปลามีอยู่พี่น้อง แต่เพิ่นมีข่ายดักอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งปลา ข่ายดัก ข่ายดัก โอ้ย ข่ายดัก ปลาจนตายหมด ปลาจนตายหมดพี่น้อง โอ้ย ตะหนาโตนแท้วะ แต่สงสารปลาเลยครับ ดักไว้แล้วบ่มาเอาพี่น้อง ตายเกลี้ยงเลย คาข่ายตายนี่ครับ นี่ เนี่ยครับ คาข่ายตายสองโต โอ้ย นะ